สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มันก็จะมาแชร์สูตรเร่งผิวขาวค่ะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ต่างประเทศนำมาแชร์ แล้วก็มีช่องของประเทศไทยหลายๆช่องเลยนะคะ ที่นำเอามาแชร์ค่ะ แล้วก็มีคนทำในสูตรนี้แล้วเห็นผลก็เลยนำมาแชร์นะคะสำหรับสูตรนี้ก็จะช่วยลดฝ้ากระจุดดำแล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้สิวยุบเร็วด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ ผสมตัวแรกที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือเจลว่านหางจระเข้ค่ะ ถ้าใครที่ไม่มีเจลว่านหางจระเข้จะใช้เป็นว่านหางจระเข้สดก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นเจลส้มหรือว่าเจลมะเขือเทศก็ได้นะคะสำหรับเจลว่านหางจระเข้เขาก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะ แล้วก็จะช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ เจลว่านหางจระเข้เราก็จะใช้ 2-3 ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ ถ้าใครที่ไม่มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ใช้เป็น baby oil ใช้เป็นน้ำมันมะกอกหรือใช้เป็นน้ำมันอัลมอนด์ก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นวิตามินอ e แทนได้ค่ะสำหรับน้ำมันมะพร้าวเราก็จะใช้ 2 ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปเราจะใช้ยาสีฟันค่ะ จะใช้เป็นยาสีฟันยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะสำหรับยาสีฟันก็มีต่างประเทศแล้วก็หลายๆคนเลยนะคะ ที่นำเอามามาร์กหน้าค่ะ ก็จะช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำก็ช่วยทำให้ใบหน้ากระจ่างใสยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนด้วยค่ะ ยาสีฟันเราก็จะใช้ 1 ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนวิธีการใช้ก็ให้เราใช้สูตรนี้มาร์กหน้าของเราช่วงก่อนนอนได้เลยค่ะ สูตรนี้ก็มาร์กทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะสำหรับสูตรนี้ก็ทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งหรือว่า 3-4 ครั้งนะคะสำหรับใครที่ผิวบางหรือว่ากลัวแพ้ก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะสำหรับสูตรนี้ก็ไปทดลองทำกันดูนะคะสำหรับสูตร DIY ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ เรามีส่วนผสมอะไรเราก็สามารถที่จะนำมาทำได้นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ